สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ช่างระกะสิมารีวิวยิง ตัวนี้ก็สิเป็นเอ่อกำข้อเป็นร่าง อาร์ เอ ซี ตัวนี้ก็ละอ่าร่างยาวอยู่ร้อยสามสิบเป็นอ่า ตัวนี้จะเป็นลดน้ำหนัก ปีกจะเป็นปีกสี่สิบห้า roller ครับ เสริมยางในสองเส้นมื้อนี้ก็สิยิงอ่า roller อย่างเดียว ตัวนี้ยางตัดอยู่ประมาณยี่สิบเซนครับ ระยะชักตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้า กะสิยิงโดยลูกสี่มิลครับ สี่มิลตัวนี้อ่ายิงหน้าไกลได้เลยใส่ลูกปกติ ยิงกับประมาณสิบเมตรครับ เซฟหลังก่อน กดลง เซฟหลังก่อน ก่อนขึ้นยาง การขึ้นยางก็ให้จับ คัน คันบ่ถนัดก็จับแบบผมนะครับ จับด้านล่างจั่งซี้ดึงมาก่อนแล้วจั่งมาค้ำ จั่งขึ้น roller ตัวนี้เป็นระบบอ่า roller ลูกปืนนะครับ ปีกสี่สิบห้า อ่ะโอเคก็สิยิงโย เป็นสี่เหลี่ยมดำๆตัวนั้นนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมดำๆมีจีเขียนไว้โอเคครับผม
อ่าเห็นแล้ว
อ่ะตามมาเบิ่งครับ ครับกับเขาเป้าอ่า สี่เหลี่ยมครับนี่ฮะ เขาเป้าสี่เหลี่ยมลูกดอกอยู่ข้างนี้ อ่าลูกดอกนะฮะลูกดอก
ทะลุ
อ่ะตัวข้อมั่นใจอีกที่หนึ่งซ่อนๆเลย บางคนว่าตัดต่อ นี่สองเชือ อีกเรื่อง บางคนก็ว่าโอ้ยสร้างยิ่ง หลายเทือผมบ่ค่อยยิงหลายเทือหรอกครับ มากผมสิยิงเทื่อเดียวแล้วก็เศร้า บ่มีเวลายิงทดลองหลายปานนั้น
อย่างงานงานผมหลายวะ
งานหลายครับ บ่มีเวลาพอทดลองยิงหลาย
อืม
ซ้ำซากยิงเทื่อเดียวเทื่อนี้ก็บ่มีการตัดต่อครับยิง สองเทื่อติดติดต่อเลยบ่มีการตัดต่อ โอเคครับเทื่อที่สอง
ครับ
มาครับ กระถือกระถือกระเท่า
อืม
ทางร้านลีลาผมเป็นดอก นะครับ ตัวนี้เข้ากลางเลย
เป๊ะ
นะฮะตัวนี้เข้ากลางเลยนี่ลูกดอกทะลุนี่
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ทะลุ
อ่าโอเค
สองเทือแล้วครับอันนี้ของซื้ออย่าง
จักแล้ว
เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาครับ
ชุดชุดนี่แหละ
อ่าชุดนี้เดี๋ยวส่งหาหากระบอก
ออกห้าห้ากระบอก
ส่วนที่เหลือสิเป็นปีข้างข้าวหาสิบเส้นครับ
อด
ตัวนี้จะเป็นปีขาวแล้วเลยสีต้องหา ขันบ่แห้งกับเสริมยางครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ